สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วครับกับไมค์ JinAomsin ครับผมมาเจอต้นมะกอกต้นหนึ่งมะกอกป่านะครับ ต้นใหญ่มาก แล้วผลของเขาหล่นเต็มต้นเลยคุณผู้ชมไม่มีใครเก็บครับอันนี้ก็เลยจะเก็บไปทำยาเอาไปใส่เมนูอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นแกงปลาไม่ว่าจะเป็นก้อยกุ้งไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่าเมนูอื่นๆของคนอีสานนะครับตำน้ำพริกปลาร้าก็ต้องใส่มะกอกคุณผู้ชมสรรพคุณลูกของเขามันทำให้ชุ่มคอนะครับเนื้อในมะกอกคุณผู้ชมตอนที่ผมเรียนอาจารย์บอกว่าห้ามทิ้งเด็ดขาดคนที่เป็นโรคน้ำดีไม่ปกติผิดปกติระบบย่อยอาหารของกระเพาะอาหารผิดปกติต้องใช้เนื้อในมะกอกนี่แหละครับเอาไปทำเป็นยาได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเนื้อในเป็นยังไงผมจะพาเก็บเอาเฉพาะสรรพคุณลูกอย่างเดียวเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวอาจจะเสริมนิดนึงพวกรากมะกอกอยู่ในตำรับยาแผนไทยด้วยไปดูกันเลยครับ นัดกันหลายครั้งแล้วบอกว่ามาป่านี้จะเก็บพริกติ๊กมันจะเน่าแล้วเด้ลูกนี่ เนี่ยมันจะเน่าแล้วนี่
เราไปปาดเอาได้
จะกินเหรอ
ทำส้มตำปาดเอาตรงที่เราไม่เน่าได้
จริงเหรอ โอเคมา
ให้ลูกหนึ่งจ้ะ
นี่เอาลูกแบบนี้เขียวๆเนี่ย
จ้ะ
คุณผู้ชมครับมาดูเนื้อในมะกอกกันก่อน เนี่ยหล่นเต็มเลย เป็นยาหมดเลยนะครับแต่อันนี้มันทำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเก่าแล้วสรรพคุณดีมากๆเลยนะนี่ครับคุณผู้ชมต้นของเขา สูงมากสูงมากๆเลยครับ เป็นมะกอกป่าโคกครับเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยาถ้าใครที่ชอบกินส้มตำใส่มะกอกแก้โรคเกี่ยวกับน้ำดีได้แบบอยู่หมัดเลยคุณผู้ชมอาจารย์ที่สอนผมนะครับตอนเรียนแพทย์แผนไทยอาจารย์บอกว่านักศึกษาอย่าทิ้งนะมะกอกเวลาเรากินส้มตำเมล็ดข้างในมันอย่าทิ้งสามารถเอาไปทำเป็นยาแก้โรคเกี่ยวกับน้ำดีได้ครับคนที่กินอาหารแล้วไม่ย่อยเกิดอาการย่อยยากคือต้องกินเนื้อในมะกอกนี่แหละคุณผู้ชมเอาไปต้มทำยาได้เลยนะครับหรือว่าใครสะดวกหน่อยก็เอาไปทำเป็นยาดูก่อนข้างในเนื้อในมันเดี๋ยวผมจะทุบให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นเม็ดๆข้างในอยู่อันนี้คือเนื้อข้างนอกนะครับส่วนลูกมะกอกคุณผู้ชมใช้ เกี่ยวกับรักษาอาการน้ำดีไม่ดีน้ำดีไม่ปกติกระเพาะอาหารพิการผลของเขาก็มีรสเปรี้ยวอมหวานครับช่วยแก้โรคขาดแคลเซียมได้ใบของเขาผลของเขาเป็นยาบำรุงธาตุในร่างกายด้วยรากของเขาเหมือนที่ผมบอกครับสรรพคุณยาของเขาคือเป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำช่วยทำให้ชุ่มคอเมล็ดเขาก็ทำให้ชุ่มคอเหมือนกันลูกของเขาเนื้อในลูกก็ทำให้ชุ่มคอครับคุณผู้ชมแถมเปลือกต้นและเมล็ดก็ยังแก้คนที่เป็นเกี่ยวกับสะอึกบ่อยๆอย่างเงี้ยได้เหมือนกันครับเปลือกต้นยังใช้เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยรากของเขาเป็นยาขับปัสสาวะเมล็ดของเขาเอามาสุมไฟนะครับเผาเอาไปดื่มเป็นยาขับปัสสาวะได้เช่นกันส่วนใหญ่ผลของเขาข้างในนะเนื้อข้างในแก้ดีพิการอย่างเห็นผลเลยคนที่เป็นเกี่ยวกับโรคดีพิการมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำดีนะครับใช้ลูกของเขานี่แหละสรรพคุณสุดท้ายนะครับผลของเขา ยังแก้ไข้หวัดทุกชนิด แก้โรคน้ำกัดเท้า แก้โรคขาดธาตุปูน ทำเป็นยาอาบห้ามละลอก เปลือกต้นมีสรรพคุณเป็นยาแก้ผู้พองดับพิษไข้ ทำเป็นยาอาบห้ามละลอกครับ ส่วนรากของเขาก็ใช้เป็นยาแก้ท้องร่วงได้เหมือนกัน แก้บิดมุกเลือก แก้กินผิดสำแดงได้ ผลก็รับประทานได้ มะกอกป่าคุณผู้ชมครับ ก็ใกล้จะถึงช่วงเกี่ยวข้าวแล้วอีกแค่เดือนเดียวคุณผู้ชมก็ได้เกี่ยวแล้ว มะกอกก็เริ่มจะสุกครับ ชาวบ้านชาวนาก็แฮปปี้มีความสุขครับ มากินส้มตำมีมะกอกป่าใส่อร่อยๆครับ ช่วยทำให้ชุ่มคอด้วย ยังช่วยบำรุงน้ำดีแก้น้ำดีพิการด้วยครับ ดูครับคุณผู้ชมร่วงเต็มพื้นหมดเลย ไม่มีใครมาเก็บ แต่ตัวที่เหลือแต่ซากตรงนี้ก็คือ ของปีที่แล้วครับ ไม่มีใครมาเก็บกินเลย ที่บ้านผมชอบมาก คุณพ่อนี่ทุกเช้านี่ต้องไปตามเก็บลูกมะกอกตามต้นที่อยู่ในป่าครับ เอามาไว้กิน เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับมะกอกของเรา เอาเป็นว่าใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับน้ำดี น้ำดีพิการ หรือว่าเกี่ยวกับโรคอาหารไม่ย่อย กระเพาะพิการ กระเพาะอาหารพิการ ก็คือเวลากินอะไรไปแล้ว รู้สึกไม่ย่อยนะครับ ให้กินมะกอกนี่แหละคุณผู้ชม เนื้อข้างในของเขานะครับ เนื้อในลูกเมล็ดในลูกของเขานี่แหละ ช่วยได้ครับ ลูกของเขาก็ยังช่วยทำให้ชุ่มคอนะครับ คนที่เป็นไอบ่อยๆ ก็ควรกินมะกอกนะครับ ดีต่อร่างกายมากๆ ก่อนจากกันวันนี้ครับ ฝากไว้ด้วยสมุนไพรทุกตัวจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนครับ กับมะกอกป่าสวยๆของเราครับ สวัสดีครับ